สวัสดีครับต้อนรับลูกเพจทุกคนนะครับผมเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
one2car Variety ครับผมในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ One Two Car นะครับผมเทปนี้ยังเป็นเทปพิเศษเหมือนเดิมกีตาร์เรายังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ
One two ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจในวันนี้ เราต้องแวะมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวชลบุรีกันด้วย
เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
ตอนนี้มีประวัติความเป็นมาไงคุณกีตาร์แอบสืบมาไหม
ที่นี่ ที่นี่นะคะมีประวัติความเป็นมามีมาแล้วกว่า 300 ปี
อ๋อ
300 กว่าปีนะคะคุณผู้ชมนะ รวมถึงคนที่มาขอพรที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขอเรื่องของความเป็นสิริมงคล ค้าขายหรือว่าที่ดินค่ะ
เอาละฮะและก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับดีลเลอร์ที่จังหวัดชลบุรีกันนะครับผมไม่รอช้าฮะเดี๋ยวเราไปกราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันและเดี๋ยวไปรู้จักดีลเลอร์ที่นี่กันเลยครับ
ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลและให้วันทูคาของเราเฮงๆปังๆค่ะไปเลยค่ะ
สุดยอดครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตัวแทนของทางเมืองชลยูสคาร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเมืองชลยูสคาร์ให้มากกว่านี้กันนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัว่เลยค่ะ
สวัสดีคะ ค่ะ ฟิล์มเมืองชลยูสคาร์นะคะ เป็นผู้จัดการนะคะ ดูแลอยู่ที่เมืองชลยูสคาร์ค่ะพี่
อ๋ออยู่ที่สาขาชลบุรีตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมี2สาขาฟิล์มจะมีที่ชลบุรีที่นี่ที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่เราอยู่แล้วก็จะมีที่สาขาระยองด้วย
โอ้โห
นะคะทั้งสองสาขานี่คืออยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเลย ไปมาง่ายคืออยู่ติดถนนเลยค่ะ
ค่ะ โหคุณฟิล์มดูแลสองที่เลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่
สวยเก่งขยัน strong มากคุณผู้ชม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้ถามคุณฟิล์มนิดนึงอยากรู้ว่าเมืองชลยูสคาร์สาขาไหนเป็นสาขาแรกและเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ สาขานี้เลย สาขาชลบุรีนะคะ เปิดมาพี่จำไม่ได้น่าจะ10กว่าปีได้แล้วค่ะพี่
อ๋อนานมาก
ใช่แล้วอยู่คู่เมืองชลมาเลย
ปี
โห
10 กว่า
ค่ะ
นี่ตั้งแต่สมัยผม2-3
ปี
ขวบเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
18 แล้วไง
แน่โกงอายุ
<laughs>
อีกสาขาหนึ่งล่ะคะ
อยู่ที่ระยองค่ะ
ค่ะ
อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเหมือนกัน อยู่ติดกับ ปั๊มปตทออโต้วันเลยค่ะพี่
ค่ะ
ก็คือก่อนเข้าตัวเมืองระยองค่ะ ตรงแยกเนินสำลีเลย
ที่นั่นประมาณกี่ปีแล้วคะ
ตรงนั้นจะเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วค่ะพี่นะคะ
น้องใหม่ปีที่ 3
ใช่แล้วนะคะ ขายดีเหมือนกัน ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นมี2สาขาแบบนี้รถในสต็อกนี่มีประมาณกี่คันนะคะ
ประมาณเกือบ 2,000 คันคร่าวๆเลยพี่
โอ้โห
2,000 คัน
เยอะมาก
จะบอกว่ามันทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆกลุ่มเลยพี่แบบเข้ามาปุ๊บอยากได้รถอีโคคาร์รถเก๋งใหญ่เก๋งเล็กหรือว่าจะเป็นรถตู้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะตอบโจทย์ลูกค้าหมดเลย
มีทุก segment
ใช่แล้วค่ะพี่
ค่ะ
พูดถึงยอดขายดีกว่าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้คือต้องถามว่ามันเป็นช่วงของโควิดที่ผ่านมาตอนนี้มันก็ยังไม่ซานะเริ่มจะซาไปหน่อยเห็นธุรกิจหลายๆที่เนี่ยเขาแย่กันมากเลย
อ่าฮะ ใช่ใช่ ค่ะ
ทางเมืองชลยูสคาร์กระทบบ้างไหมฮะเนี่ย
ตอบได้เลยแบบจริง ๆ เลยนะพี่ คือไปดูตามรีวิวได้เลย ยังขายดีเหมือนเดิม ไม่ได้รับผลกระทบอะไร
เฮ้ย
แต่ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะชอบกังวลจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเรามีโปรโมชั่นเด็ด
อุ้ยมีโปรโมชั่นเด็ดด้วย
ใช่แล้วเรามีโปรโมชั่นเด็ดทำให้ลูกค้าแบบเข้ามาหาเราเรื่อย ๆ เลยพี่
อ่ะ
คือตอนนี้เราออกรถคันหนึ่งก็ได้ทั้งรถ ได้ทั้งทอง แล้วก็ได้อะไรอีกหลาย ๆ อย่าง
โอ้โหได้รถแจกทองไปด้วยแถมทองไปด้วยโอ้โห
เหมือน ใช่ค่ะ เหมือนได้เงินกลับบ้านไปอีกอะพี่
สุดยอดอันนี้โปรเด็ดประจำเมืองชลยูคาเลย
ถูกไหม ใช่แล้วค่ะ
รุ่นไหนขายดีสุดยี่ห้อไหนรุ่นไหนขายดีสุดในส่วนของอีโคคาร์
ถ้าตอนนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นตัว BO Made ค่ะพี่
โยอเมส
โอ้แม
ใช่
่
4ประตูนะ
แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็น 4 ประตู 5 ประตูก็ขายดี
โอ้
4 ประตูก็ขายดี ขายดีหมดเลย
อยากรู้จังเลยว่าทำไมเขาถึงนิยม
ค่ะ
BO กันนะ
นั่นน่ะสิ
จริงๆแล้วหนูมองว่าชลบุรีนะกลุ่มวัยรุ่นเยอะนะ
ค่ะ
ก็คือแบบว่าชอบอะไรที่มันแบบว่า ขับง่ายคล่องตัว คือมันเอาไปแต่งแล้วมันเท่อะพี่เนาะส่วนมากวัยรุ่นชอบซื้อรถแล้วก็ไปแต่งกัน
อืม
Honda ชุดแต่งเยอะด้วย
ใช่ แล้วก็เป็นรถตลาดด้วย Honda ขับยังไงก็ไม่มีตกรุ่นแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ผมยืนยันนะคุณกีตาร์ประหยัดจริงเพราะว่าผมใช้อยู่
คุณก็ใช้ BO อยู่เหรอ
ปูดปาร์ต ใช้ BO อยู่ปูดปาร์ตมากตีนต้นนี่โอ้โหเหยียบมัน
ขับสบาย
อือหือ
เลยอ่ะ ขับในเมืองง่ายมากแล้วประหยัดน้ำมันจริงๆนะ
แม่
ค่ะ
ฮะเป็นแน่นถูก
ค่ะ ค่ะ
นะ
ใช่แล้วค่ะพี่
ตอนนี้แสดงว่ารถอีโคคาร์เนี่ยน่าจะมีให้เลือกเยอะนะถ้าลูกค้ามาซื้อเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ค่ะ มีให้เลือกเยอะในสต็อกเรายังคงสต็อกเยอะเลย คือมีมาเท่าไหร่ก็หมดเราถึงต้องสต็อกไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะพี่
แต่เราไม่ได้ขายแต่อีโคคาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
segment อื่นมีหมดใช่ป่ะฮะ
มีหมด
มีหมดค่ะ จะเป็นแบบ Accord Camry รถแนวหรูรถแนวผู้บริหารนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีด้วย
Toyota Alphard Vellfire หรือว่าจะเป็นรถแนวแบบยุโรปไปเลย
อืม อืม
BM Benz อะไรเงี้ยฟิล์มมีครบหมดเลยนะคะ
อ๋อ มีทุก segment อยากได้แบบไหนก็มาสอบถามได้
ใช่แล้วค่ะ
คราวนี้ถามเรื่องของสภาพรถดีกว่าคือมันเป็นรถมือสองแหละเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รถใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการใช้งานมาก่อน
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะพี่
แน่นอนมันไม่100%สภาพมาไม่ร้อยอันนี้ทราบมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเวลาเรารับรถเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เรามีวิธีการทำยังไงกับรถที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าบ้างเริ่มตั้งแต่รับมาเลย
อันนี้คือคำถามที่ฟิล์มเจอบ่อยมาก
ก่อนจะส่งมอบเลย
เพราะว่าฟิล์มจะต้องตอบลูกค้าทุกท่าน
อ่า ค่ะ
ว่าเฮ้ยรถมายังไงความเป็นมายังไง จะต้องบอกก่อนว่าส่วนมากของเมืองชลยูสคาร์ค่ะ เราจะเน้นซื้อรถบ้าน นะคะ
มีที่มาที่ไป
ใช่แล้วค่ะ แล้วในการซื้อรถทุกครั้งเนี่ยพี่ต้องบอกว่าเราอ่ะมีทีมงานในการจัดซื้อนะ
ครับ
ค่ะ
คะ และทีมงานแบบว่าเข้ามาตรวจสอบนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างรถยนต์นะคะ
ครับผม ครับ
ภายนอกหรือว่าภายในทุกอย่างเราตรวจสอบหมดค่อนข้างละเอียดมาก
ครับ
และเราก็ยังมีใบ cer ใบการันตีนะคะ บอกลูกค้าได้ว่าเฮ้ยรถเนี่ยมันได้รับมาตรฐานจริง ๆค่ะพี่
อ๋อแม่แต่วันนี้เนี่ยมัน exclusive นะคุณฟิล์มเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดรถให้ผมสักคันหนึ่งได้ไหมผมอยากขับเที่ยวเมืองชลสักนิดนึง
ได้เลยค่ะคุณบูมมาทั้งทีนะเดี๋ยวพิมพ์จัดเป็นรถตู้แบบผู้บริหารให้เลย
อืม อ้าวเหรอฮะโอ้
ดีไหม โอ้โห
สูตรขอสูตรหน่อยครับทีมงานผมขอสูตรนิดนึงฮะ
ไปนั่งหล่อๆชมวิวกันดี
อืม
ใช่แล้วไปดูสถานที่สวยๆของเมืองชลเราด้วย
กว่าคุณผู้ชมนะ ไปค่ะเราไป
โอ้โห
นะคะ
เที่ยวกันไปค่ะบอสค่ะบอสค่ะไปค่ะ
ไปแบบผู้บริหารเลยนะโอเค โอเคมาเอาสูตรมาสูตรมาสูตรมา
ไปค่ะ
ไปเที่ยวกัน
อ๋อได้ไปเที่ยวแล้ว
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร
ของคุณอะตรงนู้นไปเลย
หมายถึงผมนั่งหน้าเหรอ
ไปขับไปขับไปเลย
เอ้า
อะไรวะ เร็วๆค่ะคนขับรถเร็วๆนี่บอสเขามารอแล้ว
จะไปไหนกันครับทุกคน ครับไปไหนครับ
แม้จะเป็นบอสอะไรวันนี้เรามีบอสตัวจริงมาแล้วคุณ คุณผู้ชมคะวันนี้ขอแนะนำให้กับบอสตัวจริงนะคะของเมืองชลยูสคาร์นะคะสวัสดีค่ะ
อืม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะบอส
ครับผมจิ๊กเมืองชลนะครับ ก็คือเป็น CEO ของเมืองชลยูสคาร์นะครับ
พี่จิ๊กนั่นเองนะคะขออนุญาตเรียกบอสแล้วกันเนาะโอ้วันนี้มาแบบหล่อมากหน้าตาสดใส
ได้เลยครับ อันนี้ชุดอยู่บ้านนะครับ
ชุดอยู่บ้าน
ครับ ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ ตื่นมาก็หล่อแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
นึกถึงละครไทยเลยครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะบอส
ก็วันนี้นะฮะก็น่าจะมาเที่ยวเป็นสะพานใหม่นะครับของชลบุรี
ใกล้ๆกับดอนเมืองใช่ไหม
เอาอันนั้นไม่ใช่ฮะ อันนี้คนละที่แล้วฮะ
อ๋อสะพานใหม่
น้ำมัน กรุงเทพ
นั่นกรุงเทพครับ
สะพานใหม่ชลบุรีนะคะ
สะพานใหม่ที่เขาวิ่งเลียบชายทะเลกันแล้วกันหลบรถติดแต่ว่าคนกรุงเทพเนี่ยชอบมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ
ค่ะคือสวยมากที่นี่นะคะแนะนำนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวสะพานใหม่ด้วยค่ะบอสวันนี้รถเราใช้อะไรคะเนี่ยดูแบบอลังการผู้บริหารมากเลยอ่ะ
ครับคันนี้นะฮะก็จะเป็นรถอเนกประสงค์แล้วกันเนาะที่ครอบครัวหลายครอบครัวที่ต้องมีละ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเวลไฟนะครับผมบอกเลยนะถ้าจะมาเมืองชลนะครับนอกจากข้าวหลามหนองมนนะ
อืม
ค่ะ
ก็เมืองชลยูสคาร์
อะไรใหญ่กว่าเดี๋ยวข้าวหลามหนองมนว่าใหญ่แล้วอะไรใหญ่กว่า
กลัวจะเปิดมาเป็นหนมจากกันดิ
<laughs>
<laughs>
ขอสโลแกนอีกรอบค่ะเมื่อกี้
นะฮะสโลแกนอีกรอบหนึ่งนะฮะของดีเมืองชลนะครับนอกจากข้าวหลามหนองมนนะครับก็เมืองชลยูสคาร์นี่แหละครับ
สุดยอด <laughs> สบายนั่งสบายเก้าอี้ดูดวิญญาณแล้วหนึ่งรถดีนะคะคนคุยข้างๆก็น่ารักนะ คนขับก็ขับดีเนอะบอสเนาะ
ขับดีมากครับเดี๋ยวขอจ้างเป็นการส่วนตัวเลยได้ไหมฮะ
ยาวเลยนะบอส
ครับผมโอเคครับได้ช่วงนี้กำลังร้อนฮะ
<laughs> อากาศร้อนเหรอ
ร้อนเงินมากร้อนเงินมากเลยครับผมดีเลยฮะขอที่พักด้วยนะครับผม นะฮะโอ้โหวันนี้นะฮะผมมา test เจ้า Verify คันนี้ฮะจะบอกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากไม่เคยขับรถตู้มาก่อนแล้วเพิ่งรู้ว่ารถตู้ระดับเกรด A แบบเนี้ยนะเขาโอ้โหมันเจ๋งจริงผมเอางี้ดีกว่าผมไม่พูดเยอะถ้าใครยังไม่เคยสัมผัส ให้ลองมาสัมผัสและถ้าเกิดสมมติไม่รู้ว่าจะไปสัมผัสที่ไหนมาเที่ยวชลบุรีทั้งทีแวะมาที่นี่เลยฮะเมืองชลยูสคาร์ครับบอกเลยว่ามีรถให้คุณลองเพียบ เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับประสบการณ์การมา test เจ้า Vellfire คันนี้นะครับผมโอ้ต้องขอบคุณทางเมืองชลยูสคาร์มากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสทางนายบูมวันทูคาร์แล้วก็ทีมงานเราทุกคนนะครับผมได้มีโอกาส test รถดีๆแบบนี้นะฮะข้างหน้าจะบอกว่าขับดีมากนั่งสบายมากครับผมเป็นรถตู้ที่ VVIP เลย
ครับ
ผมใช้คำนี้เลยทีเดียวเชื่อว่าข้างหลังน่าจะขนาดนั้นเหมือนกันใช่ไหมกีตาร์
นั่งสบายมากคุณผู้ชมที่สำคัญที่ชอบเลยคือมีซันรูฟข้างหลังและยังมีเก้าอี้ดูดวิญญาณด้วยหนูอยากนอนเลยค่ะบอส
นวดคลึง
ใช
โอ้นี่เอาน้ำมันลงนี่กลายเป็นนวดอโรมาเลยนะ
่สบาย โอ้โห
เหมาะสำหรับคนติดนวดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะหนูชอบแล้วบอสติดนวดไหมคะ
นะฮะ
อ๋อไม่ติดครับไม่ติดครับ แต่นวดได้
ค่ะโอเคช่วงสุดท้ายของรายการแล้วกันนะคะเดี๋ยวให้คุณฟิล์มฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็จะเป็นเพจ Facebook ค่ะพี่นะคะ รถบ้านเมืองชลยูสคาร์ชลบุรี ระยอง ออกง่ายทุกอาชีพนะคะ หรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @mcuscar ค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งสองสาขาเลยนะคะ ทั้งชลบุรีแล้วก็ระยองจ้า
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้บอสฝากถึงแฟนๆวันทูคาสักนิดนึงค่ะ
ครับ สำหรับนะฮะท่านผู้ดูนะฮะทุกท่านนะครับที่อยากจะหารถสักคันหนึ่งนะฮะแนะนำเว็บไซต์ดีๆครับ one2car นะครับเข้าไปเลยฮะในนั้นคัดสรรรถทุกประเภททุก segment เอาไว้เอาเรียกได้ว่าแบบตอบทุกโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับฝาก one2car ไว้ด้วยครับผม
ขอบพระคุณมากครับแหมเหมือนฝากเรามากกว่าเลยนะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องขอบคุณทางตัวแทนของทางเมืองชลยูสคาร์มากๆนะครับผมขอบคุณผู้จัดการใจดีอย่างคุณฟิล์มนะฮะและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณบอสใหญ่ของเรานะครับผมพี่จิ๊กนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ